อะไรนะ
ผมดูเพจพี่
จริงว่าอะไรนะ
ผมดูเพจพี่
จริงว่าอะไรนะ
ผมดูเพจพี่
จริงว่า
ผมตามอยู่พวกขายบ้านซื้อขายทุกสัตหีบเลย
นี่แหละพี่นี่แหละขายของในราคาเจ้าของเลยค่ะ
ผมตามอยู่
กี่ตารางวานะ อันนี้50
จักคนอีหยังมาเป็นตาสั่งมาเป็นตาฮักขนาด มือใดบ่พอมือใดบ่เจอก็คือหัวใจสิขาด
พูดใหม่ที่โปรโมชั่นถ้าซื้อบ้านที่สัตหีบได้อะไรฟรี
โปรโมชั่นที่สัตหีบนะคะ มีฟิตเนสส่วนตัวนะคะ คือสนามกีฬากิโล5นะคะ
แล้วก็อะไรคะ
แล้วก็มี สระว่ายน้ำนะคะ
ขนาดใหญ่
ขนาด
รถออก
ค่ะมีหาดดงตาลหาดเตยงามหาดลำเสลนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
ก่อนหน้าหาดนางรำ หาดนางรำนางรอง
ค่ะติดต่อทีมสัตหีบขายบ้านได้นะคะ
หาดน้ำใส
อ่าฮะขอบคุณนะคะขอบคุณคำอธิบายจากข้อมูลดีๆจาก
ท่านมหาเศรษฐีหน่อย
ท่าน มหาเศรษฐีหน่อย <laughs> ในหน้าสัตหีบเบอร์1 นะคะ
หนึ่ง
ค่ะอย่าลืมนะคะ